สวัสดีครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้ว สำหรับการฝึกอ่านโน้ตดนตรีสากล ในวันนี้ครูก็ได้นำบทเพลงรำโปงลาง ซึ่งเป็นบทเพลงพื้นฐานในการฝึกตีโปงโปงลาง ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีทางภาคอีสานนะครับ วันนี้ก็ลองนำมาแปลงเป็นโน้ตดนตรีสากล ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นโน้ตที่ไม่ยากแล้วก็สอดคล้องกับ กับในครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จัก โน้ตตัวดำนะครับโน้ตตัวดำกับโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น สำหรับวันนี้ตัวโน้ตที่ต่างมาก็คือเป็น ตัวดำแล้วมีปะจุด อันนี้หมายถึงอะไรอันนี้หมายถึงว่า ปกติตัวดำจะยาวหนึ่งเสียง ถ้าตัวดำแล้วโดนปะจุดเข้าไปด้วย ก็ให้เพิ่มความยาวเสียงไปอีกครึ่งหนึ่ง ของตัวดำซึ่งก็คือครึ่งจังหวะ เพราะฉะนั้นตัวดำปะจุดก็จะมีความยาวเสียง ทั้งหมด เท่ากับเสียงครึ่ง สำหรับตัวโน้ตในวันนี้ที่พวกเราเห็น อาจจะเพิ่มเติมมาครั้งที่แล้วสองครั้งแรกเราจะเรียนแค่ตัวโดเรมีฟาซอน นะครับโดเรมีฟาซอน ซึ่งถามว่ายังอยู่ในในโน้ตนี้ไหมก็ยังอยู่นะครับอันนี้คือตัวโดเร นะครับตัวมี ตัวฟาไม่มีนะครับในวันนี้ตัวซอน ตัวซอนคราวนี้วันนี้ที่เพิ่มมาก็จะมี ตัวลานะครับเป็นตัวโน้ตที่อยู่ช่องที่สองตัวลา ตัวอะไรอีกที่ที่เพิ่มมา ก็จะมีตัวเลอยู่ทับเส้นที่สี่นะครับตัวเล ตัวโดอยู่ในช่องที่สาม นะครับก็จะเพิ่มมา ค่อนข้างเยอะวันนี้แต่ก็แค่ อยากให้พวกเรา ลอง ฝึกอ่านแล้ว แล้วจะชินไปเองนะครับ โด เลมี โน้ตที่อยู่สูงๆนี้ มันก็จะไล่เสียงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้คือตัว ลานะครับ เดี๋ยวจะมาลองไล่โน้ตให้ให้ดูนะครับตรงนี้คือตัวมีใช่ไหมครับ ตัวมี ถ้าเราขยับขึ้นไปมันก็จะ เปลี่ยนชื่อไปนะครับจากตัวมี เป็นตัวฟา ซอน ลา ทีโดเล มีฟา ซอน ลา นะครับก็จะตรงกับโน้ต ตัวสักครู่นี้นะครับคือตัวนี้ตัวลา ก็สังเกตดูว่าเขาอยู่ตำตำแหน่งไหน อ่าซึ่งก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสนะครับเอาเป็นว่าเรามาฝึกอ่านกันก่อน ก่อนที่จะไปฝึกอ่าน อยากให้พวกเราลองฟังเสียงดูก่อนนะครับว่า เพลงนี้จะมี ซุ้มเสียงหรือว่าทำนองเป็นยังไงลองฟังพร้อมกันครับ ก็ผ่านไปนะครับสำหรับทำนองของเพลงลำโปงลาง ลืมอธิบายนะครับตัวล่างสุดนี้คือตัวตัวขาวนะครับ คือออกเสียงให้ยาวไปสองจังหวะ เนาะอันนี้ก็เป็นตัวหยุดของตัวขาว เดี๋ยวยังไงเรามาลองฝึกร้องเพลงนี้พร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง มีซอนลาซอนลาลาเรโดลาซอนลาลาโดเรมีเรมีมีลาซอนมีเรมีมีมีซอนลาซอนลาลาเรโดลาซอนลาลาซอนมีลาซอนมี มีโดเรซอนเรมี มีลาซอนมีเรมีมีโดเรซอนเรมีมีมีเรโดลาซอนลา มีเรโดลาซอนลา ก็เช่นเคยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ลองฝึกร้อง แล้วก็ อย่าลืมอัดคลิป ในการอ่านส่งด้วยนะครับ